สวัสดีค่ะนดุจค่ะ วันนี้เราอยู่กับหูฟังยี่ห้อ Why Why แปลว่าทำไมค่ะคุณผู้ชม ถูกต้องค่ะ Why แปลว่าทำไม แต่ทำไมต้องทำไมงงไหมคะคุณผู้ชม โอเค ตัวนี้นะครับ ชื่อรุ่นก็คือ BeatBuds นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อี พี สามศูนย์สี่หนึ่ง ตัวนี้สนน่าสนใจยังไงบ้างคุณผู้ชม วันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเป็นหูฟังในระดับเริ่มต้นที่ดีอย่างไรบ้าง เริ่มต้นจากตัวยี่ห้อ Why ก่อนนะคุณผู้ชมทำไมต้อง Why อ่ะเรามาดูกันคำว่า Why คืออะไรเขาบอกว่า Why นั้นเป็นเหมือนกับแบรนด์ไลฟ์สไตล์ที่เป็นเทคโนโลยีน้องใหม่เลยที่มีความปรารถนาแรงกล้ามากนะแปลเป็นสวยๆนะที่จะนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดนะประสบการณ์ที่สุดนะให้กับลูกค้าของเราในยุคดิจิทัลไลฟ์สไตล์นั่นเอง แล้วก็เราเชื่ออย่างมากว่าอุปกรณ์ที่ดีพวกนี้เนี่ยจะแสดงออกให้เห็นถึงได้ว่าคุณเป็นใคร หรือว่าตัวหรือว่าตัวตนเป็นอย่างไรโอ้โหอย่างเท่เลยคุณผู้ชมประมาณนี้และทำไมพวกเราถึงได้หาอุปกรณ์ดีไซน์ที่แบบมีมากมายหลายสไตล์เนี่ยมาให้เหมาะกับรสนิยมของลูกค้าหรือว่าสไตล์ของลูกค้านั่นเองนะแล้วก็บ่งบอกถึง unique identity ด้วยก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แล้วก็สโลแกนสุดท้ายคุณผู้ชม at why ที่ที่ why เนี่ยเราเชื่อว่า asking always makes things better เขาบอกว่าเราเชื่อว่าการถามเนี่ยจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้น โอ้โหเท่ไหม asking makes better โอ้โห เท่สุดๆเลยทีเดียว นี่คือหูฟังคุณผู้ชม True Wireless Earphone นั่นเอง พูดเรื่องแบรนด์ไปเรียบร้อยนะคุณผู้ชม คราวนี้เรามาดูกันว่าเขาน่าสนใจอย่างไร เริ่มต้นจากตัวเครื่องรุ่นนี้นะคุณผู้ชมเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ รองรับการ Touch Control หรือการสั่งงานนั่นเอง แล้วก็มีเสียงระดับ Stereo เป็นหูฟังแบบ True Wireless รุ่นนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไปซื้อที่ร้าน Piranha เนี่ยจะลดเหลือ ห้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่พอฟรี อี เอ็ม เอส ไปเลยส่งถึงบ้านฟรี แล้วก็รับประกัน หนึ่ง ปี และในช่วงที่รับประกันเสียก็คือเปลี่ยนใหม่ค่ะคุณผู้ชมไม่ซ่อม โอ้โห อย่างเท่ ที่เราชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าหูฟังของเขาเนี่ยมีคู่มือที่จะสอนเราในการใช้งานเลยนะครับคุณผู้ชมดังนั้นใครที่อยากจะใช้งานต่างๆ อะไรแบบนี้เนี่ยนดุจมองว่าเขาทำออกมาได้แบบดีมากๆ ก็คือบอกหมดเลยว่า แตะทางซ้ายเป็นยังไง แตะขวากี่ครั้งเป็นอย่างไรอะไรแบบไหน โอ้โห อันนี้ดีนะเหมาะกับคนไทยมากนะหูฟังรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมเราว่ากลุ่มลูกค้าเขาก็น่าจะเป็นตัวของกลุ่ม entry level คุณผู้ชมหรือว่าพวกกลุ่มเริ่มต้นนะกลุ่มที่เริ่มต้นอยากจะใช้พวก True Wireless แบบนี้ หรือว่าหูฟังแบบไร้สายเต็มรูปแบบแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม ในกล่องเขาเนี่ยก็คือมีหูฟังมาให้นะคะก็คือมีตัวเนี้ยมาให้ หนึ่ง อัน แล้วก็มีสาย ยู เอส บี Type C ให้เราเนี่ยหนึ่งอันแบบนี้เลยคุณผู้ชม ด้านข้างนะด้านขวามือเนี่ยก็จะมี Type C บอก แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟบอกสถานะว่าแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ที่เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะจ๊ะ เปิดออกมาโชว์เดะเขาให้คุณผู้ชม เปิดมาปุ๊บเขาเขียนเลยว่า asking makes better ก็คือการถามเนี่ยทำให้เราเนี่ยดีขึ้น แปลเป็นไทยว่าอะไรดีเอาจริงถ้าแปลง่ายๆคือเหมือนการถามทำให้เราแบบรู้มากขึ้นฉลาดมากขึ้นกันแล้วกัน โอเคไหมนี่เป็นไงหูฟังสวยไหมล่ะเออตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นระดับเริ่มต้นนะคะคุณผู้ชม ดังนั้นใครที่อยากจะใช้หูฟังตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอยู่ในระดับเริ่มต้นอย่างแท้จริง ใครที่ซื้อเครื่องนี้มาแล้วแบบว่าแบตหมดนะคะต้องใช้เวลาชาร์จทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาที ชาร์จครั้งหนึ่งเต็มๆเนี่ยใช้ได้ทั้งหมดชาร์จครั้งหนึ่งเต็มๆนะครับคุณผู้ชมใช้ได้ทั้งหมด สาม ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม รวมการชาร์จนะครับคุณผู้ชมในตัวของกล่องของเขาเคสเนี่ยแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยทั้งหมด สิบห้า ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมในการใช้งานครั้งหนึ่ง คราวนี้เรามาดูสเปคของตัว เจ้าตัวหูฟังบ้าง หูฟังรุ่นนี้นะคะรองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ดีอย่างไร ตัวนี้จะรับสัญญาณได้ที่ สิบ เมตรค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มี Touch Control ทุกคนท่องไว้นะคะ ซ้ายลดขวาเดินหน้า ก็คือเหมือนซ้ายถอยขวาเดินหน้า เวลาคุณจะแตะเพื่อไปข้างหน้าต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้วิธีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม แล้วตัวนี้นะมีดอกลำโพงอยู่ที่ สิบมิลลิเมตรแล้วก็มีการกันน้ำกันเหงื่อได้เล็กน้อย ก็คือใส่ออกกำลังกายได้นั่นเอง ใครอยากจะใส่ออกกำลังกายตัวนี้เนี่ยเราสามารถใส่ได้เลยนะคะคุณผู้ชมการเชื่อมต่อไว้แล้วค่ะคุณผู้ชมกับโทรศัพท์ของนดุจนี่ Why BeatBuds เนี่ยแต่ต่อเอามาก็เรียบร้อยแล้วก็จะบอกเลยว่าแบตเตอรี่ของเราเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์นะก็ต่อง่ายใช้งานง่าย แล้วก็อาการหลุดเนี่ยก็แทบไม่มีด้วยค่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นหูฟังที่เรื่องของการเชื่อมต่อเนี่ยต้องบอกว่าไว้ใจได้เลยก็ว่าได้นะสำหรับตัวนี้อืมคราวนี้ character เสียงเขาเป็นอย่างไรบ้าง จากที่ดุจได้ลองฟังนะครับคุณผู้ชมตัวเสียงของเขาเนี่ยก็คือระดับเริ่มต้นเลยแหละ ก็คือเสียงมันออกแบบว่ากังวานเบสบวมๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เสียงก็แหลมก็ไม่ได้ชัดมากเท่าไหร่เอาเป็นว่าระดับเริ่มต้นละกัน ในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยเราก็จะได้หูฟังที่โอเค เป็นระดับเริ่มต้นก็คือไว้ใจได้ในเรื่องของการรับประกันนะ ตรงนี้ราคาดีรับประกันเสียเนี่ยก็คือเปลี่ยนใหม่เลยนะอันนี้ก็เป็นจุดขายของเขาอย่างชัดเจน เหมาะกับการเจาะกลุ่มของคนที่อาจจะอยากเริ่มลองใช้หูฟัง True Wireless ดูก่อนที่เราจะข้ามไปตัวที่แพงกว่านี้หูฟัง True Wireless นี่มีตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับไปถึงหลักเป็นหมื่นน่าจะมีนะถ้าจะไม่ผิดก็คือมันก็ตามราคา แต่ว่าตัวนี้เนี่ยใครได้เริ่มต้นก็โอเค ตรงนี้มีไมโครโฟนสองข้างครับคุณผู้ชมก็คือทั้งสองตัวเนี่ยเขามีไมโครโฟนทั้งคู่ ดังนั้นเวลาที่เราคุยโทรศัพท์นะคะคุณผู้ชมตรงนี้เนี่ยเราสามารถคุยจากหูซ้ายก็ได้ หรือว่าคุยจากหูขวาก็ได้นะอันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของเขาอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะจ๊ะโอเคแล้วก็เป็นแบบ earbud แบบนี้หาได้ไม่ค่อยจะง่ายเท่าไหร่เพราะส่วนใหญ่หูฟัง True Wireless ก็จะเป็นแบบ in ear กันนะที่เป็นจุกยางอย่างเช่นตัวที่ดุดรีวิวก่อนหน้านี้พวก Havit Havit นี้นะดุดรีวิวที่นี่กระจายนะคุณผู้ชมโหยอดขายนี่พุ่งกระฉูดเลย ตัวนี้ก็เป็นระดับเริ่มต้นละกันนะคุณผู้ชมสำหรับ Y นะนดุจก็ได้มาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งกับตัวของ BeatBuds นั่นเองใครที่สนใจนะ เจ้าตัวหูฟังอันนี้ก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้าน piranyastore นะจ๊ะนดุจจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างก็แล้วกันในราคา ห้าร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส ด้วยนะจ๊ะ แค่บอกว่ามาจากนดุจก็พอ โอ้โห เส้นใหญ่จริงๆ โอเคตอนนี้นดุจขอลำลาไปนะคะสำหรับหูฟัง Y รอบหน้า Y เขาจะอัดตัวที่มันระดับกลางขึ้นมาไหมหรือจะระดับระดับสูงจะมีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอดูกันเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย